สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คิดว่าใบเฟิร์น เปิดวาร์ปแม่ค้า วัยมัธยม เลิกเรียนมาช่วยที่บ้านขายยำ สวยเหมือนใบเฟิร์น แม่ค้าน่ารักแบบนี้ อดใจไม่ช่วยอุดหนุนได้ไง แห่แชร์แม่ค้าน่ารัก วัยมัธยม เลิกเรียนมาช่วยที่บ้านขายยำ ที่ตลาดนัด แต่ความสวยของน้องสวยสะกดมากๆ มองแล้วคิดว่าใบเฟิร์น เรื่องราวในครั้งนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชี King Street Review ได้เข้ามาแชร์คลิป แม่ค้าวัยมัธยมคนหนึ่ง ที่กำลังช่วยคุณแม่ทำยำให้กับลูกค้าอย่างตั้งใจ โดยพิกัดของร้านอยู่ที่ตลาดนัด วัดชัยฉิมพี ร้านชื่อว่า คุณกิ่งยำแซบ โดยแม่ค้าคนนี้มีชื่อว่าน้องซินกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารี ซึ่งน้องใช้เวลาว่างหลังจากที่เรียนเสร็จมาช่วยคุณแม่ขายยำในตลาดนัด หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็เรียกว่ากลายเป็นคลิปไวรัล มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านครั้ง ยอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง และยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใบเฟิร์นเวอร์ชั่น สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ชัดๆ น้องจะไม่สวยได้ไง ดูคนข้างหลังสิ แม่น้องก็สวย รวมไปถึงปันปัน บวกใบเฟิร์น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ